นี่ต่อก็ใส่เครื่องพริกแกงแล้วก็ เดือด เจียวกระเทียมกับพริกแกงใส่กันใจมันหอมหอม สูตรไปสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ต้องหอมจ้า เดือด นี่ต่อก็ใส่เครื่องพริกแกงแล้วก็พริกแดงจ้าพริกแดงซอย สีสันมันน่ากินเนาะพี่น้อง อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องไป อีกจังหน่อยก็ได้ที่จ้า เดือดแล้วจ้าวันนี้ต่อก็จะใส่ รสดีนะพี่น้อง รสดีได้จ้า ใส่หอมลงไปจ้าบัดนี้พี่น้อง ผักซี่หอมหอมเปรย์ก็ต้นหอมจ้า นี่ต่อก็ใส่เครื่องพริกแกงแล้วก็ มาด้วยจ้าแซ่บๆน้องกันพี่น้องมาด้วยจ้าเจียวกระเทียมกับพริกแกงใส่กันใจมันหอมหอม สูตรไปสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ต้องหอมจ้า ปลากระสุกบ่โดนหรอกพี่น้องข้าวเดียวกระสุก กำลังเดือดจ้าพี่น้องกำลังเดือด น้ำกำลังเดือดพี่น้อง น้ำกำลังเดือดแล้วพี่น้อง ต้มยำจ้า ต้มยำปลานิล ต้มยำจ้านี่ต้มยำปลานิลเด้อพี่น้อง ต้มยำปลานิลจ้า อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องไป อีกจังหน่อยก็ได้ที่จ้า น้ำกำลังเดือดพี่น้อง นี่ต่อก็ใส่เครื่องพริกแกงแล้วก็เดือด จ้า โอ้ยเด็พริกเจียวกระเทียมกับพริกแกงใส่กันใจมันหอมหอม สูตรไปสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ต้องหอมจ้า อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องไป อีกจังหน่อยก็ได้ที่จ้า มาเด้อจ้าแซ่บๆน้องกันพี่น้องมาเด้อจ้าเจียวกระเทียมกับพริกแกงใส่กันใจมันหอมหอม สูตรไปสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ต้องหอมจ้า เดือด น้ำกำลังเดือดพี่น้อง กำลังเดือดพี่น้อง จ้า โอ้ยเดือด อันนี้ อีกจักหน่อยก็ได้ที่แล้ว นี่คือต้มยำปลานิ่นสูตรยายต่อจ้าพี่น้อง ต้มยำจ้านี่ต้มยำปลานิ่นเด้อพี่น้อง ต้มยำปลานิ่นจ้า อันนี้ อีกจักหน่อยก็ได้ที่แล้ว นี่คือต้มยำปลานิ่นสูตรยายต่อจ้าพี่น้องน้ำกำลังเดือดแล้วพี่น้อง ต้มยำจ้า ต้มยำปลานิล พริกแดงจ้าพริกแดงซอย สีสันมันน่ากินเนาะพี่น้อง น้ำกำลังเดือดพี่น้อง ใส่รสดีลงไป ปลาก็สุกปลาก็สุกบ่ยากหรอกพี่น้อง ตำพริกแห้งเจียวใส่กับกะทิ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เก่งไฟจักหน่อย ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศจ้า ลงไป ตำพริกแห้งเจียวใส่กับกะทิ จ้า ปลากระสุกบ่โดนหรอกพี่น้องข้าวเดียวกระสุก กำลังเดือดจ้าพี่น้องกำลังเดือด ตำพริกแห้งเจียวใส่กับกระเทียมกระเทียมกับพริกแกงใส่กันใจมันหอมหอม สูตรไปสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ที่ต้องหอมจ้า อาตะไคร้ก็บะขามเปียกจ้า แค่ตอกระเสียวปลาใส่เด้อพี่น้องน้ำเดือดๆนี่จ้าใส่ปลาลงเลยจ้าปลานิ่นจ้าปลานิ่นพี่น้อง ปลากระสุกบ่โดนหรอกพี่น้องข้าวเดียวกระสุก กำลังเดือดจ้าพี่น้องกำลังเดือดกำลังเดือดเลยจ้าต้มยำจ้า พริกแดงจ้าพริกแดงซอย สีสันมันน่ากินเนาะพี่น้อง เจียวกระเทียมกับพริกแกงใส่กันใจมันหอมหอม สูตรไปสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ที่ต้องหอมจ้า เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เก่งไฟจักหน่อย ใส่เกลือลงจ้า ใส่เกลือลง จ้า ใส่รสดีลงไป ปลาก็สุกปลาก็สุกบ่ยากหรอกพี่น้อง จ้า โอ้ยเดือด เดือด น้ำกำลังเดือดพี่น้อง จ้า โอ้ย พริกแดงจ้าพริกแดงซอย สีสันมันน่ากินเนาะพี่น้อง ปลากระสุกบ่โดนหรอกพี่น้องข้าวเดียวกระสุก กำลังเดือดจ้าพี่น้องกำลังเดือด น้ำกำลังเดือดพี่น้อง ลองเดือดพี่น้อง เดือด อันนี้ อีกจักหน่อยก็ได้ทีแล้ว นี่คือต้มยำปลานิ่นสูตรยายต่อจ้าพี่น้องกำลังเดือดเลยจ้าต้มยำจ้า กำลังเดือดเลยจ้าต้มยำจ้า ปลากระสุกบ่โดนหรอกพี่น้องข้าวเดียวก็สุก